รถกำลังจะออกนะคะ <laughs> อันนี้เราถึงที่ฝั่งลาวแล้วค่ะ อยู่ลาวแล้วนะคะ วันนี้เรามาลาวนะคะ ดอกอ้อไม่ต้องแต่งสวยธรรมชาติ แต่ว่าก้านตองต้องทาลิปค่ะ <laughs> ดูแม่แม่สวยธรรมชาติ <laughs> เลยนะคะ ดูอันนี้คือรถเหมือนรถสองแถว ข้างๆก็มีงัวยางพุ่นนะ
อุ้ยประตูเปิดออก
<laughs> ดูก้านตองตื่นเต้นมาก
หลวงพ่อจะตกอ่ะ หลวงพ่อจะตกอ่ะเราก็จะก่อน
นะคะบรรยากาศและดูตื่นเต้นก้านตองตื่นเต้นกว่าคนอื่นค่ะ
แต่ถ้าอยู่กลัวหลวงพ่อหลุดออกจากรถอ่ะ
นะคะอันนี้คือฝั่งลาวนะคะ เรามาฝั่งลาว
โอ้ยงามมากกว่า
ดูนะ
ก็นึกว่ามึงจะพูดอะไรเอ้าก็บอกว่าประตูเปิดออกกลัวหลวงพ่อตกไง
ดูดูดู ดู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 นางกลัว นี่นะคะ บรรยากาศหลวงพ่อนั่งข้างหน้า
งามแห้งเนี่ยมันดอกขาวๆน่ะพ่ออยากได้อ่ะ อยากได้
ดูนะคะนี่คือควัน <laughs> ควันรถ ข้างหลัง
เอาละค่ะตอนนี้
โอ้ นี่นะคะ ฝั่งลาว ไม่ได้นั่งรถแบบนี้นานแล้วนะครับ ขี้ฝุ่นไงง่องครับ <laughs> ขี้ฝุ่นไงง่อง ดูนะมีบรรยากาศนะครับ สวยนะ เป็นบ้านๆนะคะ เป็นบ้านๆดูนะคะ โอ้ขี้ฝุ่นไงง่องเลย เออว้า อีพ่อคนขับรถบอกฝุ่นก็ไงพ่อฝุ่น ดูนะคะโอ้ คุณนะคะ
ไม่ใส่ซิผ้าถุงใส่ดีไหมเนี่ย
และ ดูวุ่นวาย
ว่าหันกางเกงอ่ะอยู่
ดูนะคะอันนี้เหมือนตลาดบ้านตลาดเมืองลาวนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย